สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นางบีกันนะคะ ก็คือ Be Secret กล่องดำทองนะคะ ดูซินะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมง 10 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทานไปแล้ว 4 แคปซูลนะคะ คุยก็จะทานเพราะว่าทานข้าวไปแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าใครทานก่อนอาหารนะคะ ก็จะดีมากๆ ควบคุมลดการจุบจิบนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ ก็จะทานให้ทุกคนดู ทาน Be Secret อย่าอดอาหารนะคะ ทุกคนค่ะเป็นการควบคุม ตอนนี้ครูยุ้ยสูง 150 น้ำหนัก 58 กิโลนะคะ ต้องการลดพุงแล้วก็ต้องการลดสัดส่วนนะคะ ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นครูยุ้ยก็เลยจะต้องควบคุม เพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินขนมปัง พยายามจะลดแป้ง แล้วก็พยายามจะลดน้ำตาลนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้มีสัดส่วนในการใส่ชุดสวยๆนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าถ้าใครสนใจ Be Secret นะคะ ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ก็อยู่ที่ 590 บาทนะคะ คุณก็จะได้ไปอีก 1 กล่องเช็คเช่นเดียวกันนะคะ เรียกว่า 1 แถม 1 กันไปเลยจุกๆนะคะ รีบเลยนะคะในช่วงโปรโมชั่นนี้ ใครสนใจรีบทักหาได้เลยนะคะ